ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย และก็เอฟซีสาวน้อยที่เคารพรักสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ ขณะนี้เวลาจะ 2 ทุ่มแล้วครับ ทุ่มครึ่งแล้วพี่น้อง จะ 2 ทุ่มแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นนะครับ ฟางแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ครับพี่น้อง ฟางนำลมฟ้า ลมครึ้มมากคือฝนสิตกครับตัวนี้ ทีแรกก็รื้อลงมา รื้อลงมาแล้ว มันนี่ก็ประกอบขึ้นแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว สังเกตว่าพี่น้อง เชือกตึงใส่รถอย่างดีนะครับพี่น้อง ตึงหน้าตึงหลังครับ เหล็กก็ค้ำหน้าค้ำหลังครับ ทีมงานช่างไฟรอบคอบเด้พี่น้อง กันไว้นะ เพราะว่าเห็นเวที หลายเวทีลง เพราะว่าบ่มาตรฐานนะครับ เพิ่นก็เลยเก็บเอาส่วนนั่นแหละ ที่ว่าเห็นเวทีจั่งซั้นจั่งซี้ มาวิเคราะห์ว่ามันเป็นหยัง มันคือเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นก็นำมาปรับปรุงแก้ไขครับ นี่นะครับ วันนี้แสดง 2 ทุ่มนะครับเด้อ วันนี้เริ่มแสดง 2 ทุ่มครับ วันนี้แสดงที่บ้านสร้างแก้วครับ ตำบลโนนค้อง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นพี่น้อง ปกติเต็นท์ตัวนี้แล้วพี่น้องสิเป็นเต็นท์หมอลำนะพี่น้อง มื้อนี้ เฮ้อ หมอลำไปไสเมิด คือบ่เห็นหมอลำมื้อนี้ สวัสดีครับหนุ่มโจ หมอลำจักไปทางใดเมิดครับหมอลำนะครับ นี่ครับ <laughs> เฮ้ย ที่แรกไอ้หม่องนี่นะ ทั้งตลกทั้งหมอลำเต็มหมดเลยหม่องนี้ครับพี่น้อง พอลมพัดวีวาวีวามาเขากำลังฟางไง พากันหุบของปู๊ แล่นเข้าในโรงเรียน ศาลาโรงเรียนพี่น้อง บ้านนี้ก็เลยว่างเปล่า เหลือแต่เอาไว้เก็บของครับนี่ครับ นี่ครับ ว่างเลยครับ <laughs> กางเต็นท์กันฝนตกเปียกของหมดครับพี่น้อง ปกติหม่องลุงตู่อยู่นี่ก็สิเป็นเต็นท์แอน อรดี เต็นท์พระเอกนางเอกหลายคนในอ้อม หม่องรถหนุ่มโจ รถผู้ใหญ่บ้านในอ้อมหมดครับ บ้านนี้เก็บของเก็บของหมด เหลือแต่เกสพัตตา เกสพัตตาเนี่ยว่า โอ้ย บ่ไปดอก ซั่น เปียกก็เปียกอยู่นี่ล่ะ ซั่น ก็ลองเบิ่งครับ ว่ามื้อนี้สิตกหรือบ่ตกครับ ลองเบิ่งว่าแม่สุภาพจุดธูปแล้วสิเป็นจั่งใดต่อครับพี่น้อง สวัสดีครับป้าน้อย
ค่ะ ไปนำมือ อยู่ไสบุ
ตามหาหมอลำเวลาอยู่ศาลาครับ ทุกระบบพร้อมครับวันนี้ครับ ทุกระบบพร้อม เดี๋ยวเราจวดจาดฟัดบึ้ม สวีดา สาวเสื้อเหลือง ยายเสื้อเหลือง ยายจืน โอ้ มันรองเท้าขึ้นหลายเต้นเนี่ย ก๊อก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  โอ้ ผู้ใด ผู้สาวใดคือมีแต่คนงามๆ เนี่ย นางเอกหมอลำมาใหม่บ่ นางเอกหมอลำมาใหม่บ่นี่ คนนั้นงามกว่าหมู่น่ะ คนนั้นน่ะ คนนั้นน่ะ กระเทยบ่ โอ้ย กระเทยบ่นี่นะ โอ้ย อุตส่าห์ย่องมางามเป็นกระเทยซ้ำพี่น้อง โอ้ย เสียดายเด้อครับ นางเอกแก้มกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่ครับ กรี๊ดกร๊าดนะครับ โอ้ เพิ่นไลฟ์สด ไลฟ์สดบ่เนี่ย โอ้ มาราธอน มาราธอน
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวจืด เดี๋ยวจืด
กินแล้วได้เหรอ อิ่มแล้ว ฟังรออัน เพิ่นสิไล่เขามาว่า
ตามมาพี่น้อง ตามมา ตามมาครับ มาเบิ่งพระเอกนางเอกหมอลำอยู่จังไหนมื้อนี้ครับ หลังจากที่ว่าที่แรกกางเต็นท์มาแล้ว ย้ายเข้ามาทางในหมดบัดนี้ครับ ปลอดภัยครับบัดนี้ครับ โอ้ครับ โรงครัวก็สิอยู่ฝั่งนี้ ต้มปลานิลแซ่บๆ บัดนี้ครับ โอ้ แม่บุญก็มาอยู่ข้างใน <coughs> โอ้ แม่บุญก็ย้ายหม่องนอนแล้ว แม่บุญพ่อพงษ์ โอ้ คือจ้องกันป้องไว้ห่างหลาย เอาไว้ให้ลูกชายนอนบ่ ลูกสาวนอน บ่ฮะได้พี่ <laughs> รับแล้วครับนี่ ตลก ตลกดังครับพี่น้องเนี่ย ปุ๊กลุก เพชรบ้านแพง พระเอกกรรชัย นี่นะครับ อยู่กันง่ายๆ จังซี่แหละ พระเอกนางเอกหมอลำตลกนะครับ มักแต่พี่กรรชัยแล้วอยู่สบายๆ นะครับ บ่ต้องซีเรียสครับ เต้นกับเต้นนะครับ ผู้ใดสิมาหาก็มาหาอยู่
ได้ยินแล้วจม
เอ้า เต็นท์ใหญ่ยังว่างอยู่เลย บ่ย้ายออกไปบ่ เต็นท์ใหญ่นะ บ่มีไผอยู่เลยเต็นท์ใหญ่นะ
เขาย้านฝนอีกแล้ว
อันนี้ก็คุณนายโป่งนี่ อ้าว ผู้ใดล่ะบาดนี้ คุ้นๆ เลย ทีมงานประดับบัดนี้ เออ มาเฝ้าของครับพี่น้อง มานอนเฝ้าของ ย้านของหาย ดีแล้วละ ดีแล้ว นั่นสิ ย้านของหาย
จักหน่อยก็ลักหนีครับผม
เอา นอนอยู่นี่เป็นหมู่นี่ล่ะ อะไรครับ อาจารย์สุขุม อาจารย์นาย สวัสดีครับอาจารย์ ครับผม อันนี้ก็ชุดทีมงานประดับ พอลุงตู่ละมาใหม่ นอนหลับบ่ละมาคืนแรกนะ ถ้านอนบ่หลับก็ช่วงเขาที่เปิดก็ไปย่างเลาะเล่นเบิ่งจักหน่อยก่อนเด้อ จะมารับเนาะ <coughs> โอ้ โอ้ ไอพี่น้อง ไอ ขอโทษขออภัยหลายครับ นี่นะครับ ทีมงานแดนเซอร์ พระเอกนางเอกหมอลำที่อยู่หม่องนี้แหละพี่น้อง เอ้า เสื้อเซเว่นไม่ใช่เหรอนี่ เซเว่นมาส่งของเหรอ โอ้ มีทีมงานเซเว่นมาส่งของพี่น้อง <laughs> อยู่กันแบบง่ายๆ นะครับพี่น้อง ศาลาหลังบักใหญ่ในกันฝนกันลมได้สบายครับ สะดวกสบายอยู่หม่องนี้ครับ เลาะเบิ่งพี่น้อง ปกติสิอยู่ใต้เวทีแหน่ กางเต็นท์แหน่นะครับ พระเอกนางเอกแดนเซอร์ครับ มื้อนี้ย้ายเข้ามานี่หมดครับ น้องสวย ทำไมเซ็กซี่จังเลยน้องสวย ครับ โอ้ แคนตาลูปไม่ได้อยู่ใต้เวทีนะ แคนตาลูปย้ายที่แล้ววันนี้ กลัวเวทีถล่มพี่น้อง ทีมงานแดนเซอร์ครับ แล่นทันบ่ล่ะบัดนี้ วิ่งทันไหม
เปลี่ยนชุดใต้เวทีลุง แต่ว่าแต่งหน้านี่
อ๋อ มาแต่งหน้า นะครับ คุณน้าฟ้าข้างครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังขะมักเขม้นในการแต่งหน้าแต่งตาครับ
เต้น่ะ
โอ้ หน้าผากราศีโหงวเฮ้งดีนี่ หนวกดีเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เออ ฮะ ไปเสริมมาหรือเปล่าหน้าผากนี่
เสริมพ่อ
โอ้ เข้าท่า เข้าท่า นิกกี้ ไปไหนมาตั้งนานไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยเนี่ย
ไปตีปี่พาทย์ครับ
ไปตีอะไรนะ
ปี่พาทย์ อยู่ปี่พาทย์
โอ้ ที่ไหน
ปี่พาทย์มอญ
ที่ไหน
ลพบุรีครับ
โอ้ นึกมาไม่เห็นหน้าเห็นตา วันนี้กลับมาแล้วบ่วันนี้
กลับมาแล้ว
เอา สู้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 
ครับ
เราจะก็ตาบูดทีวะ
คำตอนทองแร่
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดเสียงยายจื้นให้ฟังแหน่
ฮะ
เฮ็ดเสียงยายจื้นให้ฟังแหน่
โอ้ย เฮ็ดจะได้ฮะเนี่ย
เอา ได้ยินเสียงยายจื้นบ่
ได้ยิน
เอา เว้าสู่ฟังแหน่
แล้วออกมาจะได้ล่ะ
เอา เรื่องเข็มฉีดยาดูสาว
หมอมาแล้ว
คือหรือบ่ คือหรือบ่พี่น้อง คือบ่นี่ เอาอีกแน่ เอายาวๆหลายๆได้ไหม
หมอมาแล้ว ผู้ใดเป็นนี่หนัง
เออ บ่คือจักนิดเหรอ
โอ้ย บ่คือจะได้เสียงคือห่าน
ปกติแล้วน้องทองแหล่นี่เลียนเสียงคนคือๆเด้อนี่ครับนี่
โอ้ย อย่าว่าเถาะ
เออ เริ่มจักทุ่มมื้อนี้ ได้ยินเขาว่า 2 ทุ่มแม่นบ่
2 ทุ่ม
เลิกเท่าไหร่ ตี 3 ป้าพี่น้อง
เพราะว่าเด็กน้อยสิมาโรงเรียน
คืนนี้มาลุ้นกันครับ ตกบ่ตกจังไดครับพี่น้อง ตอนนี้ลมพัดเย็นวีๆอยู่ครับตอนนี้ครับ แม่สุภาพก็จุดธูปจุดเทียนนั่นแหละพี่น้อง จังมาลุ้นกันครับ <laughs> แม่แรงหลายครับ สาวน้อยแม่แรงหลายครับ ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พระเอกยังนี่ โอ้ พระเอกเข็ม บอกก็นั่งไกลนะพระเอกเข็ม
ยับเข้าข้างในนี่พี่
คืนนี้ลุงตู่มาไกลแท้วันนี้นี่
ฮะ
คืนนี้ลุงตู่มาไกลแท้วันนี้
นี่มาไกลแล้ว
<laughs> พระเอกโบ้ก็มาได้เลย นี่ เอาพระเอกวัดอยู่ไหนปะนี่ โอ้ ครับพี่เอกอีก หนีมาเหมือนปกติเลย อ้อมข้างอ้อมแก้วลุงตู่เลยครับ เอา สวัสดีครับพระเอกวัดครับ <laughs> โอ้ น้องอันนี้คนสวยก็มาเนี่ย คุณหน้าคุณตาเนี่ยมาบ้านอันนางเอกตอนที่ดีนะ น้องอะไรนะครับ ลืม น้องเอิญ น้องเอิญ วันนั้นก็ไม่เคยสัมภาษณ์เลยน้องเอิญ วันนี้มาหานางเอกก๊อฟนะครับ
ลุงตู่ น้ำอยู่ไหน
น้ำอยู่ร้านครับ
ร้านอยู่ไหน
ร้านอยู่นี่แหละ ทางเข้าเต็นท์นะครับ
อะไรทางเข้าเต็นท์
นี่ตรงนี้ครับ
แขนไปกินข้าวก่อน
ครับผม แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ครับ กินข้าวกับหยังเนาะพี่ อันนี้เด้อสะ คือบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อเลยครับ โอ้ นึกว่านางเอกมาใหม่นะ <laughs> เนาะ แต่งตัวแม่น้องเอิญ เขาจะขึ้น 2 ทุ่มนะครับ <laughs> เดี๋ยวขึ้นลำมาท่านเขาได้
เตยล่าซะ
เตยล่าเนาะ เอาตามมาพี่น้อง ละเลาะนะครับ เลาะดงเลาะป่ามาได้บัดครับพี่น้อง รอบสังกะสีอยู่ครับ มื้อนี้แต่ชมฟรีครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง
093
โอ้
378
เสียงคุยแน่นอนเลย
72 แหนมบินข้อไก่ ทำเองขยำเองกับมือ เมื่อคืนน้องหมาเขาไปนั่งดูอยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทักมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้
แต่พรุ่งนี้นะครับตอบ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณว่าไล่สวนครับพี่น้อง
อันอย่าถือกล่องมาทางนี้เด้อ
แต่ย่ำจุ่มกับอัน
ตัวนี้นั่นไม่มีสว่านไหม
มีครับ ช่างไฟ
ยืมหน่อยจะยิงตรง
ต้องใช้ไฟนะ
ไฟก็มี
ครับผม ช่างไฟ ครับผม ครับผม
ทำเลยแหนมเป็นข้อไก่
ข้างนอกช่างไฟนะครับ
ทำ แต่งตัวเลย แหนมเป็นข้อไก่ แต่งตัวเลย
พ่อเอาเลยพ่อ
จะขึ้นไปทำไมครูปอ ลงมา เดี๋ยวตก
50 บาท
อลังการฮะ แดนเซอร์นะครับ แดนเซอร์กุ้งไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่ เต้นเนี่ยอลังการงานสร้างครับ ซาซ่านได้นะครับนี่
อาจารย์เช็คซาวด์ได้เวลา
พร้อม ลุงพร้อม
อะไร โอ้ พร้อม มีร่มพร้อม
มาเลยค่ะ พร้อม
จักนาที จักนาที โอ้ 11 นาทีแล้ว เอา เบิ่งหน้าเวทีจักหน่อยครับพี่น้อง ขณะนี้เวลาสิ 2 ทุ่มสิเริ่มการแสดงนะครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเช็คซาวด์ สิลิขสิทธิ์บ่เนาะเพลงครับ งานฟรีพี่น้อง งานฟรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่สาวน้อยทุกคนครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพี่น้อง เบิ่งแล้วม่วนแล้ว ให้อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้พี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ลุงตู่นะครับเด้อ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดหมากกระดิ่งให้ลุงตู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีสุขทุกคน สวัสดีครับ